มา กระบอกนี้ก็เข้าครับผม ไซส์สวยอยู่นะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดักปลาไหลนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นหัวปลานะครับ เอา เป็นหัวปลาหมอไอ้คางดำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยดักเหมือนกันนะครับผม ไอ้หัวปลาหมอคางดำเนี่ย เอามาย่างนะครับ ใส่ไปกระบอกละหัวก็พอนะ มีตัวแล้วเขาเข้าเองนะครับ มีแต้มมีตัวไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ 10กระบอกของเรา ไปครับ เดี๋ยวไปดักให้ดูสักหนึ่งกระบอกนะ แล้วก็เราไปลุ้นตอนเช้ากันทีเดียว วิธีดักของผมก็ไม่ยากนะครับ ไม่ได้แหวกอะไรนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับผม กะว่าปากกระบอกถึงพื้นก็โอเคแล้วครับ แค่นี้ครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวเขาเข้าเองนะ ก็ใส่ให้ดูอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับผม อยู่ที่ว่าจะมีตัวหรือไม่มีแค่นั้นเองนะ เสียบเลยครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ มาลุ้นกันว่า มีแต้มมีตัวไหม สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ วันนี้ก็พามายามบั้งรันนะครับผม ดักไว้เมื่อวานนี้10กระบอกนะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น หัวปลาหมอคางดำนะครับ ย่างนะครับผมแต่เราไปลุ้นกันนะว่าจะมีแต้มมีตัวไหม ไปครับผม ขอให้มันมานนะวันนี้ มาดูบ้างนี้กันครับ น้ำตื้นๆนะ มีปลาไหม บางแรกไม่มีตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันต่อนะครับ อยู่ตรงไหน มีแต้มมีตัวไหมวันนี้ ตรงนี้ครับอีกหนึ่งกระบอก ไม่ได้ครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ ดูมา2กระบอกแล้วยังไม่มีแต้มครับ สงสัยว่า เป็นที่เหยื่อหรือเปล่า เรามาดูกระบอกนี้กัน มีตัวครับผม มีตัวนะครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ว่ามีแต้มครับผม ไป ได้มาแล้ว1แต้มนะครับ ถ้ามีตัวต้องเข้านะครับ ถ้าไม่เข้าแสดงว่า ไม่มีตัว หรือไม่ก็เหยื่อไม่ถูกใจครับ ไม่มีตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูบ้างอื่นกันต่อ มาดูกระบอกที่5ครับ เพิ่งได้มาแต้มเดียวเอง มาดูกระบอกที่5กัน มีแต้มมีตัวไหมน่ามีตัวนะตรงนี้ ไม่เข้าครับผม น่าสงสัย ไม่มีตัว อันนี้หอยอะไร <coughs> โอ้ยหอยปังครับ หอยปังหายากนะ หอยปัง ปล่อยไปทำพันธุ์นะ ไป เดี๋ยวเราไปดู อีก5กระบอกของเรา ได้มาแต้มเดียว สงสัย ปลาไหลมันไปทั่วฮะ ฝนตกน้ำเยอะนะครับน้ำกระจาย หรือไม่เหยื่อเราก็ไม่ถูกปาก อีก5กระบอกของเรา มีสักแต้มไหม มีแต้มมีตัวไหม ไม่มีครับผม สงสัย เหยื่อไม่ถูกปาก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม อีก4กระบอก อยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอ อยู่ตรงนี้ครับ ไม่เข้าครับผม สงสัยได้แต้มเดียวละมั้ง สงสัยเหยื่อไม่ดี นะ ดูกระบอกนี้สิ เข้าไหม ไม่เข้าอีกครับ อีกสองกระบอกสุดท้ายเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน <sighs> เข้าไหม กระบอกนี้ โอ้โห มีแต้มอยู่ครับ แต่ตัวเล็ก ไปครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้ม เห่าทำไม มาดูกระบอกสุดท้ายเรา ปลาไหลไปไหนหมด กระบอกสุดท้ายเราเป็นยังไง มา กระบอกนี้ก็เข้าครับผม ไซส์สวยอยู่นะ เอาละ พอได้ต้มแล้ว3ตัว ไปครับ เดี๋ยวไปเทปลาไหลรับชมที่บ้านนะ พอได้ต้มอยู่หรอครับ สามแต้ม ดัก 10 บั้งได้สามแต้ม ไม่หมานครับผม ถือว่าไม่หมาน เดี๋ยวมาเทปลาไหลรับชมนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม สามแต้ม แต้มที่สองครับผม ตัวสวยอยู่ตัวนี้ แต้มที่สามครับผม นี่ สามแต้มก็พอได้ต้มนะครับ ไซส์สวยๆ อยู่ ไซส์โป้มือนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็มีความหมานแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ